เทศกาลศึกในศึกนอกตอนนี้แย่งรัฐมนตรีครับโอ้ย
อืม
มัน
ผมนี่เห็น
ผลไม้ชื่อรัฐมนตรีกำลังออก
ตอนปี62ไม่เห็นภาพนี้เท่าไหร่
ผลไม้ชื่อรัฐมนตรีกำลังออก เลยแย่งกันหน่อย
ตอนปี62ไม่ค่อยเห็นภาพนี้เท่าไหร่
ครับ
เพราะเขาเคลียร์กันลงตัว
ผู้จัดการรัฐบาลลุงป้อมนั้นเคลียร์คัดเรียบร้อย
สูตรคณะรัฐมนตรีเนี่ย
9 ต่อ
จะเป็น9 ต่อ 1เพราะมีรัฐมนตรีได้35 บวก 1 1คือนายกรัฐมนตรี
35 บวก 1นายกรัฐมนตรี9 ต่อ 1พรรคไหนบ้างตอนนี้ปัญหาใหญ่ตอนนี้ก็ดูที่ว่าเพื่อไทยเนี่ย14ไม่บวกนายกนะ
14ครับ
รัฐมนตรี14โอ้โหตั้ง
ภูมิใจไทย8
4คูณ 4 8พลังประชารัฐ2คูณ3แต่พลังประชารัฐเนี่ยต้องการ3คูณ 2
ภูมิใจไทย 4 คูณ 4 8 3 คูณ <laughs> เขาต้องการ3 คูณ 2เขาสลับหัวสลับหางกันอยู่นะ อ้าวชาติไทยพัฒนานี่1
แต่เขาบอกว่าต้องการ1บวก 1
1 บวก 1อีก เขาต้องการ 1 1บวก 1
เพราะที่เขาขอ
เขา10ที่นั่งเนี่ยเหรอ
ใช่เขาขอ
ใช่เขาขอ
โอ้โห ขอเกินนะเนี่ย
เห็นไหมล่ะ
รวมไทยสร้างชาติล่ะ
ประชาชาตินี่หนึ่งรวมไทยสร้างชาติเขาบอกว่า2 2แต่เขาบอกว่าต้องการ 2 3ต้องการ5
ต้องการ 5ต้องการ 5ต้องการ3ว่าการด้วยนะ
ใช่
โอ้โห
เห็นไหมล่ะ
เหมือนโอ้โห
ยาก
ยากมากเลยนะ
เพราะฉะนั้นตัวแปรในเรื่องโควต้ารัฐมนตรีเนี่ยลำพังจำนวนนะ เหนื่อยแล้วนะ
ทรัพยากรมัน
กระทรวงอีกอ่ะ
มีจำกัดมันเลยทะเลาะกันตีกันแย่งกัน
กระทรวงเป้าหมายเก้าอี้เป้าหมายที่แต่ละคนต้องการมีอะไรบ้าง
ครับก็มาไทยนี่มาไทยนะ
ค่อนข้างนิ่งไหม
ค่อนข้างที่จะไม่มีคู่ชก
อืม
เอ้ยพลังประชารัฐเขาต้องการเหมือนกันนะ
ก็พลังประชารัฐต้องการแต่รู้สึกว่า
อ่า
ไม่ได้มาไทยก็พอหยวนหยวน
คุยกันแล้วนะ
ก็ไปกระทรวงอื่นก็คุณภูมิธรรมนะ
คมนาคมล่ะ
คมนาคมไม่นิ่ง
ไม่นิ่งเลยเหรอ
เพราะว่ามีคู่ชกอยู่สองอีกสอง
คู่ชกก็อดีตเลขา
อดีตรัฐมนตรีคมนาคม
ไทยรักไทย เลขาพรรคมาก่อนด้วยนะ
นี่ พี่วีคู่ชกไม่ใช่ใครคู่ชกในพรรคเอง
ครับ
กับคู่ชกก็คือพันธมิตรที่มาร่วม
ครับภูมิใจไทย
รัฐบาลกับ
คู่ชกนี่น่าจะหลุดหรือยังพี่ช้างว่า
เพื่อไทย
ยั
ภูมิใจไทยยังเลย
ยัง
ภูมิใจไทยนี้
งเพราะ อยู่ที่ว่าถ้าไม่เอา ถ้าเอาพลังประชารัฐเข้าด้วยเนี่ยนะ
อืม
ต่อรองกันลำบาก
อ๋อ
เห็นไหมล่ะ
นะ เพราะว่ามันมี bargaining
ครับ
นะครับ
กระทรวงทรัพย์กระทรวงทรัพย์
กระทรวงทรัพยากรเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยก็
โอ้นี่ก็
พี่ท็อป
เป็นว่าคุณท็อปอยากได้
สานต่อ
แต่ สานต่อแต่ท่าทางจะยาก
ยาก
ยากเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคู่แข่งจากสองพรรคคือพลังประชารัฐและภูมิใจไทย
ใช่ไหม
นะ
อ้าวคราวนี้มาที่ พลังงาน
พลังงานนี้ก็
ก็เป็นหนึ่งตอนนี้นะพลังงานเกมเปลี่ยนอีกแล้วนะ
ทำไมเยอะจังพลังงานเนี่ยแย่งกันนะ ใคร
ผมได้ยินว่าเกมเปลี่ยนแล้วนะ
เป็นใคร
ท่านหนิมจุลพันธ์อาจจะไม่ได้เก้าอี้รัฐมนตรีพลังงานอีกแล้วนะคุณเห็นการวิ่งหรือยังอ่ะ
เหรอและใครตัวเต็ง
โอ้ตอนนี้
โควต้าพรรคไหนพลังงานเอาโควต้าก่อน
รวมไทยสร้างชาติ
เขายื่นขอเลย
สุพัฒนพงษ์เหรอ
ขอเลย
สุพัฒนพงษ์เนี่ยเหรอ
อาจจะไม่ใช่ อาจจะคนอื่นเปลี่ยนคน
อดีตปลัดวะ
อาจจะอย่างนั้น
ไม่
นอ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 ะไรเหรอ
คือ
แต่มาในโควต้าเขา
มาในโควต้าแต่คุณคิดดูนะพรรคนี้ก็จะแตกเหมือนกัน
อ๋อ เอา
สสมาตั้ง36คนไม่ได้รัฐมนตรีได้คนนอกมาก็ยุ่งอีก
เดี๋ ยวจะมีอธิบายนะแต่ก็คุณสุริยะถ้าข้าพลาดหวังจากคมนาคมก็ขอไปพลังงาน
ก็จอเหมือนกันเห็นไหมล่ะ
กระทรวงเกษตรโอ้โห
โอ้
ดุเดือดมากต้องบอกว่าตอนนี้กระทรวงเกษตรกับกระทรวงคมนาคมเนี่ยแบบสุด
โอ้กระทรวงเกษตรเนี่ยก็แย่งกันดูเดือดนะ
สุดสุดสุด
ครับ
ผู้กองธรรมนัสขอจอง
นี่ ขอจอง
ขอจอง
นะแต่ว่าอะไรนะภูมิใจไทยก็ขอ
นี่ ภูมิใจไทย ก็ขอ
แต่เขาบอกว่าถ้าพลังประชารัฐได้กระทรวงเกษตรเนี่ย คนที่จะมานั่งเนี่ย
อาจจะไม่ใช่ผู้กอง
อาจจะไม่ใช่ผู้กองก็ได้
ปอที่สี่ บิ๊กป๊อตมานั่งแน่นอน
อาจจะเป็นไปได้แล้วแต่ตกลงแต่ในพลังในเพื่อไทยก็อยากได้
อยากได้นะ
เห็นไหมล่ะ
คนที่อยากได้ในเพื่อไทยตอนนี้
โคล้านตัว
หนักมาก
โคล้านตัวหนักมาก
โคล้านตัว
เพราะต้องลุ้นระหว่างพลังประชารัฐกับเพื่อไทยลุ้นระหว่างบิ๊กป๊อตกับสสมศักดิ์
ครับ
สสมศักดิ์ครับ
ท่องเที่ยวล่ะ
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวกีฬาเนี่ยโอ้โหนี่ก็วัดกันน่าดูแล้วนะ
ครับ
กระทรวงนี้ก็แย่งกันอีก
ระหว่าง ภูมิใจไทยกับชาติไทยพัฒนา
ชาติไทยพัฒนา
แรงงาน
แรงงานเนี่ยแล้ว
คู่กัดเดิมที่พลังประชารัฐ
คู่กัด ระหว่างพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติครับ
โอ้โห
ครับ
นี่เฉพาะว่าการนะ
อืม
โอ้โหแต่ละหน่วยนะดีเนี่ยก็เปลี่ยนอีกนะ
จริงดีเอสเนี่ยระหว่างเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติ
มีอีกพรรคหนึ่งแถมนะดี
อะไรอ่ะ
รวมไทยสร้างชาติและ
ก็รวมไทยสร้าง
เนี่ย
เพื่อไทยด้วย
ชาติไง
เพื่อไทยจอง
ถูก
พลังประชารัฐอีก
อยู่ด้วยนะผมบอกให้
สามพรรคพลังประชารัฐคือคนเดิมทำอยู่แล้วพอรู้
ใช่ ใช่
ใช่
ใช่
คุณดูนะกระทรวงที่ไม่มีการแย่งกันเลย
กระทรวงพาณิชย์เหรอ
คือกระทรวงศึกษาธิการครับ
ไอ้พาณิชย์ก็ไม่แย่งนะ
มีงบประมาณมากที่สุด มี
ก็
ครูโรงเรียนมากที่สุด
อาจจะ เป็นตำแหน่งปลอบใจ
พี่โอครับ
คนที่ลาออกจากหัวหน้าพรรค
งบประมาณมากสุดก็จริงแต่ไปดูไส้ในสิครับงบประจำครับ
แล้วเขาบอกว่าคนที่ต้องถูกสังเวยหัวหน้าพรรคอาจจะได้ไปนั่ง
บุคลากร เหรอ
มีข่าวออกมาว่าอย่างนั้น
รองนายกตอนนี้แนวโน้มว่าคุณหมอชลน่านนั่งรองนายกควบศึกษาธิการ
ครับตอนนี้เฉพาะ
ของ
ภูมิใจไทยจะส่งใครไปเป็นรัฐมนตรีบ้าง
โอ้พี่โอดูใครบ้าง
นี่
เขาต้องได้8 คนนะ
8จะไหมนี่ครบยัง
เขาได้ นี่รายชื่อที่โผล่มาตอนนี้นะคุณอนุทินนี่คุณศักดิ์สยามเนี่ยคงไม่ได้เพราะพรรคเขาก็เข้าใจเรื่องเหมือนกัน
ครับ คือ ได้ก็โปรดเกล้าไม่ได้เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญสั่งพรรคทำหน้าที่อยู่
ใช่ สั่งพักการทำหน้าที่
และยังไม่วินิจฉัย
ต้องหาตัวแทน
ต้องมีตัวแทน
ใช่ ก็รอดูว่า
แต่ว่าผมเชื่อว่านามสกุลชิดชอบนั่นแหละ
มา ผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นแหละครับ
ชิดชอบอีกเหรอ
ชิดชอบ
ชอบ
ชิดชอบมีเหลือใครแล้วเนี่ย
โอ้เยอะแยะ
ต่อมานี่
ไม่ใช่เนวินแน่นอน
ทรงศักดิ์ทองศรี
ครับ
พิพัฒน์รัชกิจประการชาดาไทยเศรษฐ์และไปดูอีกคนหนึ่งแถวราชบุรี
ครับ
ราชบุรีเหรอ ราชบุรี
แถวนั้น
คุณบุญลือเหรอ
บุญลือ
บุญลือกำลังวิ่งอยู่
หรือ คุณสรอาจเหรอ
เนี่ย คุณบุญลือเนี่ย
ทางนั้น
บุญลือสราชเนี่ยจริงๆรู้ตั้งแต่ครั้งก่อนแล้วนะ
คุณลืมไปอีกคนหนึ่งนะ
ครับ
ใครอะ
ลืมไปอีกคนหนึ่งนะ
ใครอะ
เป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีท่องเที่ยวอยู่นั่นนะ
ไอ้ภูมิใจไทยเขาไม่ยุ่งยากมาก
นี่คุณอนุทินบอกว่าไงจะได้4+4ไหม เนี่ยแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้รู้เลย และยังไม่รู้เลยให้โหวตก่อนคุณอนุทินว่าไง
ไม่ได้
อย่ามาบอกว่า ห้ามอยู่กระทรวงเดิม
คือเงื่อนไขบอกว่าต่อรองกระทรวงเดิมน่ะอย่ามาบอกเลย อย่ามาบอกเรื่องนี้เพราะมันไม่โปร่งใสใครมาพูดแบบนั้นไม่ถูกต้องเป็นการออกมาเปรี้ยงใส่พรรคเพื่อไทยเลยว่ากระทรวงเดิมมีสิทธิ์ที่จะทำได้ถ้าทำงานอย่างโปร่งใส
กรณีนี้เนี่ยมันเกิดจากกรณีที่มีหมอไม่ทนน่ะ
หมอไม่ทน
เขาบอกว่าไม่อยากได้คุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยเนี่ยอยู่กระทรวงสาธารณสุขเพราะอยู่กระทรวงเดิมไม่ดี
ก็สาธารณสุขไม่ให้ได้แต่ให้คมนาคม
ก็
ไม่ใช่ปัญหา
ที่มันการอยากเอาชนะ
นั่นคือเป้าหมายพี่วีเป้าหมาย
ตอนนี้ทางภูมิใจไทยเขาบอกว่าอย่าตั้งเงื่อนไขกระทรวงเดิม แล้วก็เรื่องของว่าต้องแบ่งให้เสร็จก่อนโหวต มาพลังประชารัฐ
เนี่ยตัวบุคคลโผล่มา 3-4 คนนะคนแรกเนี่ย ที่ประธานที่ปรึกษาพรรค
ครับ ตอนนี้กำลังขับเคลื่อนใหญ่
พัชรวาทวงษ์สุวรรณคุณธรรมนัสพรหมเผ่า
ครับ
นะแล้วก็จะมีคุณไผ่ลิกนะคุณสันติพร้อมพัฒน์
นี่
คุณตรีนุชเทียนทอง
เยอะนะเนี่ย
อาจารย์แหม่มพินโยนฤมลพินโยสินวัฒน์
นี่คือตัวเต็งเขาแล้วก็มีกลุ่มนายทหารอีก2 หน่อ
โอ้นี่นะเยอะมันจะไหวแล้วเนี่ย
ก็
ไปตบตีกันไง
ตำแหน่งมันมีแค่นี้ คาดิเดตของรัฐมนตรีของรวมไทยสร้างชาตินะ เอานี่มาแล้วพีรพันธ์สารีวิภาสสุพัฒนพงษ์วันมีเชา
สุชาติ
ชมกลิ่น
เอกนัฏ พร้อมพันธ์
ซึ่ง
คุณเห็นไหม
อาจจะไม่เป็นตามนี้ทั้งหมดนะ
ใช่ครับ
แต่คนอื่นก็วิ่งกันอยู่ตอนนี้ในรวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็วิ่งเป็น2 ปี
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยเขาบอกว่าปัญหาเยอะป่วนทีเดียวเพราะกปปสไม่ยอม
กปปสโดยเฉพาะกลุ่มของอาจารย์ไตรรงค์นะเรื่องของกลุ่มของใครคุณวิทยาแก้วใด
วิทยา
คุณชุมพลกาญจนะเนี่ย
ตอนนี้
ต้องการส่งคุณชุมพล
กาญจนะเป็นรัฐมนตรี
คุณชุมพลเนี่ยในพื้นที่ของเขาสุราษฎร์เนี่ยรอบนี้เขาอะมา3ตัวเขาสอบตกปาร์ตี้ลิสต์ แต่ทีมเขาอะ3คน
แต่ที่เหลือส่วนใหญ่ของกำนันศักดิ์ไหมเหรอ
กำนันศักดิ์3คน ทีนี้ก็จะเคลียร์รันเวย์กันยังไง
สนับสนุนจากแบ็คข้างหลังดีอยู่นะ
แบ็คข้างหลังแบ็คข้างหลังแบ็คข้างหลัง
อ๋อ
สุราษฎร์อะ
ที่
เป็นกำนันน่ะ
กำนันแล้วได้บวชมาตอนนั้นใช่ไหม
สายกปปสนั่นแหละแต่สายใต้สองขั้วเนี่ยก็แย่งชิงกันนะในพลังในรวมไทยสร้างชาติ
คือคนที่ดูแลสายใต้มีสองขั้วนะขั้วหนึ่งเมื่อกี้บอกแล้วอาจารย์ไตรรงค์วิทยาแล้วก็ชุมพลอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูแลสายใต้พีรพันธ์เลขาเอกนัฏและจากชุมพร นะไอ้
ลูกหมี
ลูกหมี
ครับ
นี่เขาไม่รู้จะจัดสรรยังไง
ก็ต้องสู้
ทางใต้มีสสทั้งหมด14คนนะ
ครับ
ก็เยอะพอสมควร ประชาชาติ
ประชาชาติแน่นอนแล้วหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวแน่นอนก็คือพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
จะได้ยุติธรรมไหม
ก็ตอนนี้เนี่ยเขาเข้าใจว่าน่าจะลงตัว
ลงตัวเหรอ
ลงตัวแบบไม่มีคู่แข่ง
9
คนที่วางน้ำยมที่อยากจะแข่งเดิมเนี่ยก็หลีกจะไปแข่งใหญ่กว่า
เพราะกระทรวงเดิมทำรู้แล้วว่าเป็นยังไง
เพราะ มันคิดแค่ประชาชาติไม่ได้ไงมันต้องบอกประชาชาติผนึกเพื่อไทย
ใช่ไหม ใช่ไหม
นี่คุณอย่าลืมคุณทวีสอดส่องเนี่ยเขาอยู่แถวนั้นมาก่อน
อยู่แถวนั้นแหละ
เพราะฉะนั้น
DSI
รู้เรื่องดี
เป็นอดีตรอง
รู้เรื่องดี
อดีต DSI อีกคนหนึ่งหนึ่งที่
หนึ่งที่เหรอ
แต่ที่บอกว่าหนึ่งที่เนี่ยอาจจะขอต่อรองอยู่
นี่9ได้1ไอ้นู้น10ได้1เหรอ
9ได้1
ต้องไม่แน่นอน
อาจจะกระทรวงแตกต่างกัน
หนึ่งไม่ปัดขึ้นไปนิด
ไม่มีแต่ว่าถ้าจะขอเอา2เนี่ยอาจจะไม่ได้ร่วมนะ
เหรอ
ผมได้ยินข่าวอย่างนั้นนะ
ถ้าขอ2ไม่ร่วมเลย
เพราะ ที่นั่ง10ที่เนี่ย มันถ้าสมมุติได้314หรือ317 10ที่มีความหมายไหม
มันก็ตัดได้
มันไม่มีความหมายเงื่อนไขการต่อรองเปลี่ยน
นี่ไง
เนี่ย
ต่อรองไม่ได้
โควต้ารัฐมนตรีที่พูดคุยกันอยู่เนี่ยเฉพาะข้างนอกเนี่ยก็หนักนะข้างในเนี่ยโอ้แบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าในเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้ทุกคนแสดงฤทธิ์กัน
ครับ
ที่เพื่อไทยเนี่ยปั่นป่วนหนัก
นี่ผมได้ยินบางคนนะ นอกเหนือจากตกปลาในบ่อเพื่อนในการดูแลสสแล้วนะยังดูแลสวอีกนะผมบอกให้
ตอนนี้เนี่ย ของหมอชลน่านเขาคงไม่มีใครแย่งไปปลอบใจให้ถ้าต้องออกจากหัวหน้าพรรคของคุณภูมิธรรมเห็นคุณภูมิธรรมเคลื่อนไหวยิ่งกว่า คณะเจรจาน่าจะเป็นหัวหน้าคณะเจรจา เพราะฉะนั้นมหาดไทยไม่มีใครแย่ง
ไม่มีใครแย่ง ตอนนี้คมนาคมเนี่ยดูว่าจะแย่งได้ไหม
อย่าพูดโลกพรรคก่อนนะในพรรคนี่ปั่นป่วนเลย
ใช่ไหม
นี่ผมได้ยิน
สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจท้าดวลกับประเสริฐจันทรรวงทอง
เขาบอกว่าตอนนี้กลุ่มสองสอเนี่ยสอสุริยะสอสมศักดิ์ฟื้นวังน้ำยมมีข่าวไหมมีข่าวไหม
เขามีข่าวแต่คุณสมศักดิ์บอกปฏิเสธ
แล้ว
สื่อพวกเนี้ยไปเต้าข่าวไปอะไรมาไม่มีทำให้เกิดความขัดแย้งแต่ข้อเท็จจริงมีจริงไหม
มีถึงขนาดมีการพูดคุยยกจำนวนสสขึ้นมาพูดคุยกันเลย
เท่าไหร่
ว่าใครมากกว่ากัน
เพราะฉะนั้นต้องดูหลังจากนี้ว่าแรงกระเพื่อมจากการโควต้ารัฐมนตรีการจัดสรรเก้าอี้ลงตัวไม่ลงตัวของเพื่อไทยเนี่ยจะเป็นศึกต่อไปเขย่าเพื่อไทยมากน้อยแค่ไหนเมื่อเกิดก๊ก วังน้ำยมก๊กนู้นก๊กนี้ขึ้นมาใหม่อันนี้เป็นโจทย์ไม่ใช่โจทย์ของเพื่อไทยอย่างเดียวโจทย์ของนายกคนใหม่ภายใต้แกนนำของพรรคเพื่อไทยนะครับ